สารคดีพิเศษชุดไฟฟ้าในลาว ของลาวหรือของใคร ตอน โลกยังมีที่ทางให้โรงไฟฟ้าถ่านหินหรือไม่
สวัสดีค่ะ นี่คือตอนที่ 4 ของสารคดีพิเศษว่าด้วยพลังงานไฟฟ้าในลาว เพื่อทำความเข้าใจคนที่ผลิตไฟฟ้าป้อนประเทศเราทั้งประเทศมากว่า 10 ปี และยังจะทำหน้าที่นี้อีกไปนานแสนนาน
ຜົນສຳເລັດຂອງການປະຕິບັດວຽກງານພະລັງງານບໍ່ແຮ່ ໄດ້ສ້າງພື້ນຖານອັນສຳຄັນໃຫ້ແກ່ການຊຸກຍູ້ ແລະ ຫັນຈາກເສດຖະກິດທຳມະຊາດໄປສູ່ເສດຖະກິດຜະລິດສິນຄ້າ, ສ້າງວຽກເຮັດງານທຳ ແລະ ແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກ.
นั่นคือท่านสอนชัยศรีธันดร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแผนและการลงทุนของลาว กล่าวชื่นชมในการประชุมใหญ่กระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ที่ทำหน้าที่หลักในการผลิตไฟฟ้า ลาวส่งออกพลังงานไฟฟ้า 3 ใน 4 ของที่ผลิตได้เพื่อขายให้ต่างประเทศ และประเทศซื้อรายใหญ่ที่สุดและเกือบจะทั้งหมดคือไทย พลังงานไฟฟ้าที่ลาวส่งออกมาก่อนหน้าเกือบ 20 ปี เป็นพลังงานเขื่อน ลาวมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าทั้งน้อยใหญ่เกือบ100 เขื่อน และมีแผนการจะสร้างเพิ่มอีก 44 เขื่อน ทำให้ลาวเป็นประเทศที่มีเขื่อนผลิตไฟฟ้ามากที่สุดในภูมิภาคนี้ แต่เมื่อ 6 ปีก่อน ลาวหันเข้าหาพลังงานถ่านหิน เปิดโรงไฟฟ้าแห่งแรกที่มีกำลังการผลิตเกือบ 1 ใน 5 ของพลังงานเขื่อน เพียงปีเดียวปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้จากถ่านหินพุ่งขึ้นเป็น 1 ใน 8 ของไฟฟ้าที่ผลิตได้ทั้งหมด และภายใน 4 ปีมันพุ่งขึ้นจนเป็นครึ่งหนึ่งของไฟฟ้าที่ลาวผลิตได้ ลาวยังมีแผนจะเพิ่มโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกอย่างน้อย 5 โรง หากรวมแผนการที่สำรวจไว้แล้วทั้งหมด โรงไฟฟ้าถ่านหินจะมีกำลังการผลิตรวมกัน 9,000 เมกะวัตต์ หรือ 4 เท่าจากที่มีในปัจจุบัน นั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะถ่านหินเป็นพลังงานที่สร้างมลภาวะหนักหน่วง นานาประเทศต่างพยายามหลีกเลี่ยงพลังงานสกปรก ดังนั้นตอนนี้เราจะคุยกันว่าเอาเข้าจริงแล้วถ่านหินจะมาเป็นพลังงานหลักให้ลาวผลิตไฟฟ้าส่งออกได้อย่างที่ลาวหวังหรือไม่
Laos is planning to use coal production electricity plants to support electricity sales abroad,
ถ้าดูแนวโน้ม ราคาถ่านหินในภูมิภาคมันเสียเปรียบ
maybe in a small amount to support the local electricity system.
ทางการแข่งขันลงเรื่อยๆ
But when you look at sort of price trends
เมื่อเทียบกับพลังงานทางเลือกอื่น
for coal in the region, it's increasingly uncompetitive with alternative energy sources.
เทียบ กันทีละกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นี่ราคา พลังงานแสงอาทิตย์
So if you look, for instance, just on a per kilowatt hour
ต่ำกว่า ถ่านหินมาก ระยะยาวราคา ถ่านหินจะเพิ่ม
cost, solar leaks tends to far
ขึ้นเรื่อยๆเหมืองถ่านหินก็ หาคนทำยาก
underbid coal. At the same time, we know that coal prices are sort of rising in the long term
หา แหล่งทุนยาก เพราะคนกังวลหนัก ถึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเพิ่มขึ้นในบรรยากาศ
because of a lack of investment in the mining, because of this, those severe concerns over carbon emissions, because it's not viewed as an attractive alternative anymore.
ถ่านหิน จะไม่ใช่แหล่งพลังงานที่น่าดึงดูดอีก ต่อไป
นั่นคือคุณคอร์ตนี่ นักวิจัยด้านพลังงานน้ำและการพัฒนาที่ยั่งยืนจาก Stimson Center ที่เฝ้าดูการพัฒนาพลังงานในภูมิภาคนี้มาหลายปี เธอเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครอยากลงทุนทำโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้ว แต่มันก็กำลังจะมีโรงไฟฟ้าใหม่ 3 แห่งในลาว โดยกลุ่มทุนจากลาว จีน และสิงคโปร์ กำลังการผลิตร่วมกันสูงถึง 3.5 กิกะวัตต์ หรือ 2 เท่าของโรงไฟฟ้าหงสา
I do think that's going to affect the financing for coal. So, if you look recently, there have been a slew of announcements, the most important of which was China's announcement
ดิฉันเชื่อว่า มันจะมีผล กระทบต่อการสนับสนุนเงินทุนแก่โรง ไฟฟ้าถ่านหินในระยะยาว
that the government doesn't anticipate, or that is actually sort of stopping
ที่ผ่านมาเริ่มมีการ ประกาศชัดเจนจากหลาย
support for new coal projects abroad.
แหล่ง ที่ สำคัญก็คือ
Now, this
จีน
may not stop all of the coal projects in Southeast Asia, but China's funded many of the coal projects
ที่ได้ ประกาศแล้ว ว่าจะไม่ สนับสนุนโครงการ พลังงานถ่านหินอีก
in Southeast Asia. The proposed project pipelines often involve Chinese companies.
อันนี้มันอาจ จะไม่ได้หยุด โครงการถ่านหินทุก โครงการในอาเซียน แต่อาจมีผลเปลี่ยนแปลงบ้าง
If that Chinese financing is no longer available,
เพราะว่าที่ผ่านมาจีนเป็นผู้สนับสนุน
it's not clear who's going to fund these projects instead.
โรงงานไฟฟ้าถ่านหิน หลายโรงในภูมิภาคนี้ โครงการที่ลาวกำลังจะพัฒนานี่ก็ระบุว่ามีจีนสนับสนุน ดังนั้นถ้าจีนหยุดสนับสนุนจริงๆ ก็หาใครมาสนับสนุนแทนยาก
แต่จีนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ลงทุนในพลังงานถ่านหินในลาว นี่ยังไม่รวมอีก2โครงการในแขวงหัวพันที่เตรียมยื่นขอสัมปทาน ก็ระบุว่าจะลงทุนโดยจีน กำลังการผลิตเกือบ1,000 เมกะวัตต์
ถ่านหินเนี่ยมันไม่มีข้อได้เปรียบในการแข่งขัน โลกเขาไม่เอา พอโลกเขาไม่เอา คุณก็อาจจะถูกเขาขึ้นภาษี เขาบอยคอต ไอ้แหล่งทุนที่จะให้คุณก็คือถ้าจะปล่อยให้คู่กับถ่านหินที่คนวิพากษ์วิจารณ์เขาต้องเอาดอกเบี้ยสูง คนฉลาดจะไปทำทำไมล่ะ กับธุรกิจที่จะมีอุปสรรคมีข้อเสียเปรียบเต็มไปหมด ที่ผมพบในเรื่องภาคพลังงานเนี่ยก็คือหยุดโง่
ส่วนนี่คือคุณวิทูลเพิ่มพงษาเจริญ เลขาธิการเครือข่ายพลังงานเพื่อนิเวศวิทยาแม่น้ำโขง
สิ่งที่ทำเนี่ยคือความโง่
ที่ติดตามการพัฒนาพลังงานในภูมิภาคนี้มากว่า
ความ
20 ปี โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินหลายโรงที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้ของลาว มีเป้าหมายจะขายไฟให้กัมพูชา
Many of the coal plants in southern Laos that have been proposed, which is where some of those coal reserves are, were intended originally for potential sale to Cambodia.
โครงการไฟฟ้า ถ่านหินที่ กำลังจะเกิดใหม่มุ่งเป้าจะขายไฟให้กับกัมพูชา
Cambodia is itself developing a lot of projects domestically.
มีแหล่งทุนคือจีน เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างนี้คิดว่ายังไม่มี
The projects that Laos was anticipating to sell to Cambodia were going to be funded by China.
อะไรเรียกได้ ว่าแน่นอน
So I think there's Now around those projects.
โรงไฟฟ้าหงสามีกลุ่มทุนไทยคือกลุ่มบ้านปูและราชบุรีโฮลดิ้งเป็นเจ้าของ มีธนาคารไทย 7 แห่ง สนับสนุนด้านการเงิน วงเงินราว 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ธนาคารก็เป็นธนาคารบ้านเราอ่ะลูกค้าก็คนบ้านเราคนเรามาฝากเงินแบงก์เราเนี่ยค่ะฉะนั้นลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะถามถ้าเราสร้างกระบวนการเรียนรู้ว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่ไปกำกับธรรมาภิบาลในภาค finance แล้วก็อย่างที่บอกพอมันเป็นเรื่องแบบอย่างบางประเทศปิดบางประเทศเข้าถึงข้อมูลได้มันก็ต้องใช้กลไกระดับ regional
คุณสมพรเพ็งค่ำเป็นนักวิจัยผลกระทบด้านสุขภาพ ผู้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาระบบประเมินผลกระทบโดยชุมชน ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มนักวิชาการหลากหลายสาขาวิชา ปัจจุบันกำลังศึกษาผลกระทบจากโรงไฟฟ้าถ่านหินหงสาที่อาจมีต่อหมู่บ้านชายแดนไทยลาว ห่างจากโรงไฟฟ้าประมาณ 10 กิโลเมตร
อย่างประเทศไทยอ่ะในแค่โอกาสที่จะเกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินยากอ่ะแต่ว่ามันก็จะไปประเทศที่อ่อนแอกว่าอย่างพม่าเนี่ยก็ยังมีถ่านหินอยู่เยอะเลยหรือลาวอย่างเงี้ยค่ะก็หรือทางแอฟริกาฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแต่มันอยู่ที่ว่าจะให้ประชาชนประเทศนั้นเขาสู้แต่เพียงลำพังเหรอ ฉะนั้นไอ้ประเทศที่แบบนี้ก็จะกลายเป็นเหยื่ออำนาจต่อรองก็น้อยเพราะว่าฉันก็ยังไม่มีอะไรเลยฉันก็ยังอยากได้เงินในการที่จะพัฒนาประเทศโน้ตฮาวฉันก็ยังน้อยอยู่ฉันอำนาจการเมืองระหว่างประเทศเขาก็ยังน้อยอยู่
ในเมื่อ กระแสโลกเป็นอย่างนี้คุณจะทำสิ่งที่มันล้าหลังสวนกระแสไปเพื่ออะไร
It may be harder to find coal financing, and then in the long run, those higher costs associated with coal and then the continued dropping prices for solar
โรงงาน ไฟฟ้าถ่านหินจะ หาแหล่งทุนได้ยากขึ้น แล้วระยะยาวถ่านหินก็จะมีต้นทุน สูงขึ้นขณะที่ต้นทุนของพลังงานแสงอาทิตย์
may make a lot of these coal investments stranded assets.
จะลดลงเรื่อยๆ ดิฉันคิดว่าปัจจัยเหล่านี้จะทำให้โรงงานที่วางแผนไว้ชะงักอยู่แค่นั้น
ตอนต่อไปซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของสารคดีพิเศษอนาคตพลังงานในลาว เราจะมาสรุปกันว่าที่จริงแล้วลาวมีทางเลือกหรือไม่ มีสิทธิ์เลือกแค่ไหน อย่างไร สารคดีชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแม่โขง Data Journalism Fellowship ภายใต้การดำเนินการของ The Earth Journalism Network และ East West Center ร่วมสนับสนุนโดย Stimson Center
พบกันตอนต่อไปพรุ่งนี้ที่จริงแล้วลาวมีทางเลือกหรือไม่ และมีสิทธิ์เลือกแค่ไหนอย่างไร วันนี้สวัสดีค่ะ